ตำรวจ ที่ไปบริการนักท่องเที่ยวจีนแบบ 7,000 ถ้าเป็นรถยนต์ 6,000 ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์รับถึงข้างในผ่านทางสะดวก ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวของเราไปที่กองบังคับการตำรวจจราจรพบมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่น เลข ซึ่งเป็นรถคันที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอ ขับนำนักท่องเที่ยวจอดอยู่คันนี้ รถคันนี้ไม่มีตราสัญลักษณ์ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกองบังคับการตำรวจจราจรแต่อย่างใดนะฮะ มีป้ายทะเบียน
ซึ่งเป็นป้ายรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลแต่ตัวรถค่ะพบว่ามีการตกแต่งมีการติดสัญญาณไซเรนแล้วก็มีไฟวับวาบไว้ที่รถนอกจากนี้ก็ไปเจอถุงมือแล้วก็ผ้าคลุมศีรษะสีดำวางอยู่ที่หน้าคอนโซลรถด้วยค่ะ
ตกลงเป็นป้ายส่วนบุคคล
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ที่นี่บกจรมีรายงานว่าผู้บัญชาของตำรวจทั้งสองนายเนี่ยเรียกให้เข้ามาชี้แจงนะ
เรียก ค่ะ
แต่ยังไม่มีบุคคลใดให้ข้อมูลถึงการสอบสวนที่เกิดขึ้น แล้วก็มีรายงานนะครับผู้ชมครับว่า1ใน2บกจร 10 ตำรวจเอกธนกรนุกูลธนกิจสังกัดบกจรมีเอกสารการขอตัวช่วยราชการ
ค่ะให้ไปขับรถนำขบวนให้กับคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมกับรถจักรยานยนต์นำขบวนลงวันที่1มิถุนายนค่ะ
มีนา1มี
1มีนาคม 2564
แล้วขอต่อเวลา
ค่ะในวันที่1มีนาคม 2565 จะครบกำหนดการขอช่วยราชการก็คือ1มีนา66
ขณะที่มีรายงานข่าวระบุว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ตำรวจที่ปรากฏในคลิปอาจจะใช้เวลานอกราชการ
รวมกลุ่มกับเพื่อนนำขบวนรัฐมนตรีมารับงานประเภทนี้โดยใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ
หรือไม่ การตรวจสอบเบื้องต้นมีรายงานว่ายังไงหมวย
รถยนต์ที่ติดสัญญาณไฟไซเรนและโลโก้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลไม่ใช่รถของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเช่นเดียวกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่พบจอดอยู่ในกองบังคับการตำรวจจราจรการกระทำนี้ยังไม่ถือว่าเข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรงส่วนจะมีโทษทางวินัยยังไงเดี๋ยวต้องรอผลการตัดสินของผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดของนายตำรวจทั้งสองนายค่ะ
อ๋อนี่เป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ